เอามาเที่ยวว่าหินสามวาฬครับแต่ว่าจุดลงเที่ยวอันแรกเนี่ยก็คือหลวงพ่อพระสิงห์เนี่ยจะไว้ไปไหว้พระกันนะครับเดี๋ยวนะทุกท่านไหว้พระกันก่อนครับไหว้พระถ่ายรูป
อืม อืม ที่ไปเบิ้งหินสามวาฬค่ะคุณผู้ชมคะช่องนาโคกหนองจิกเฮา ตอนนี้เพิ่นมาเบิ้ง หลวงพ่อพระสิงห์ค่ะเนาะภูสิงห์ค่ะคุณผู้ชมคะ คุณผู้ชมคะพามาขี่วานเด้อค่ะเด้อ <laughs> นี่แหละค่ะหินสามวาฬพามาขึ้นวานวานตัวพ่อวาสันตัวนี้ค่ะคุณผู้ชม วานตัวพ่อได้นี่คุณผู้ชมเอ้ย พุ่นตัวแม่พุ่นพุ่นพุ่นค่ะเนาะ นู่นไง
หนูก็จะไปกับแม่แล้วเนี่ย
เพิ่งมาครั้งแรกเงินเนาะ
นักท่องเที่ยวเยอะค่ะวันนี้ พูดนะคะเนาะ มองลงไป
มีส่วนอย่าง
เออ อุ้ยเสียวค่ะ เสียวเนาะ
โลกหมุนเลยว่ะ
ไปซองพาไปซองเด้อกล้าซองบ่นี่หัน
เห็นน้ำโขงที่ว่าเขามา
ยายคำบ่กล้าซองเลยค่ะคุณผู้ชมเอ้ยบ่กล้าไปดอกค่ะเด้อนี่เพิ่นมีอัน นี่ห้าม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 ลงไปค่ะนะคะ
เวียนหัวเฮ้ย
อืมยันมิ่งเนาะอันนี้คือสิเป็นสั้นที่รี่เว้ยบ่กล้าไปซองดอกค่ะ จี้ใส่สันวานลูกหันเฮาคือบ่เห็น
พูดดิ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 
อ๋ออ๋อวานลูกอืมลูกอยู่น้อยๆหันเนาะ
พ่อแม่ลูก เออ ลูกมวยขี้นะมึงมวยขึ้น
โอ้มันตัวน้อย อันนี้เฮามานี่เฮามาขี่หลังตัวพ่อค่ะคุณผู้ชมคะ
มาแต่ไปท่อนอย่าคิดสั้นนะมึง
ตัวพ่อนี่เดสอง นั่นก็ได้ นี่ตัวพ่อค่ะคุณผู้ชม
พวกอันนี้ เขาจะปรับตัวให้เข้ากับ
หุ่นตัวแม่ค่ะเห็นบ่คะ โอ้ยมื้อนี้พามาเที่ยวเด้อค่ะเด้อพามาขี่วานเด้อค่ะเด้อคุณผู้ชมค่ะ
เรายืนยืนอยู่หินตอนนั้นที่เห็นนะคือหินแม่
มาพ่อแม่ลูก เอ่อที่ที่เขาร้องเพลงไงนะคิดถึงจังภูลังกาน่ะเพิ่งมาเห็นวันนี้
ถึงแล้วนะคะ ถึงแล้ว
สวยจังเลย
อืม ถึงแล้วถึงแล้วหินสามวาน
สับขนาดเลยสับสับสับ
เนาะอย่าคำพามา พามาขี่หินหินพ่อค่ะคุณผู้ชมคะ
นี่ฝรั่งนำ
นี่หินพ่อค่ะ
ฝรั่งบ้านไหนมา
เนาะมาหินพ่อ
ฝรั่งจะไปไกลหลาย
<laughs> อันนี้เขานะบกล้าไปซ่องใกล้ๆค่ะคุณผู้ชม เนาะอุ้ยผู้น่ะเลียวลงไปข้างล่างไหม มันเสียวค่ะ มันเสียวมันเสียว
ฟองเมื่อไรบอก
แต่ทีนี้ไปหินแม่ค่ะคุณผู้ชมคะไปไปเราจะไปหินแม่กันแล้วเราจะถ่ายหลังหันหลังมาหินพ่อ
เนี่ยครับเมื่อกี้ไปขึ้นหินพ่อไปแล้ว นี่ขึ้นหินแม่ที่อยู่ ข้างๆกันนะครับนี่ข้างๆกัน ขนาดจะ ขนาดดูแล้วจะเล็กกว่าหิน เล็กกว่าหินพ่อนิดนึง ส่วนหินลูกนะไม่ไม่อนุญาตให้นักท่องเที่ยวขึ้น
ตัวแม่
อันนั้นนะ
<laughs> เพราะว่าลูกตัวเล็ก
ตัวเล็กก็ยังซนอยู่เดี๋ยวสลัด นักท่องเที่ยวลง สิทธิ์
<laughs> ไปเดิน คุณผู้ชมคะ
เครื่องหมวกเครื่องคันล่มเอาละครับเป็นคนอื่นไปไม่ได้
ยายคำหันอัน มีแต่รุ่นขออาศัยค่ะเมื่อหันไปทาดกันพี่สาวน้องสาวน้องชาย ไปหับเนาะค่ะเนาะมามื้อนี้บาทนี้พี่สาวพี่ชายมาหับอีกบาทนี้ค่ะ มาเที่ยววันหินสามวานค่ะตอนนี้พานขึ้นมาเบิง พาขึ้นขี้หินแม่ได้ค่ะ หลังหินแม่เพื่อนเนียนจะเป็นตุ่มๆเนาะค่ะเนาะ เป็นตุ่มๆนิดนึงค่ะคุณนะ เมื่อกี้หันเฮาอยู่เฮาอยู่ฝั่งคุณค่ะ ตัวนั้นหินพ่อได้ค่ะคุณผู้ชม ยายคำกระทายมาทางหินแม่ให้เบิ่งแล้ว บัดนี้มาหินแม่ค่ะบัดนี้ค่ะเนาะเฮามาขี่หินแม่ค่ะคุณผู้ชมคะ อันนั้นหินลูกค่ะเนาะ หินลูกหันตัวยังน้อยอยู่เพื่อนเราบ่ให้ บ่ให้ขึ้นขี้ค่ะเด็กน้อยเนาะ เห็นบ่คะ เด็กน้อยเพิ่นบ่ให้ขี้หันตัวน้อยอยู่ยังสิ บ่บรรลุนิติภาวะหนนะเนาะคือเด็กน้อยเฮาน่ะมันสิดิ้น คนอาจสิตกได้หนนะก็เลยบ่ให้ขี้ค่ะตัวลูกเนาะค่ะเนาะคุณผู้ชมคะเบิ่งแม่หนนะคะ ตัวนี้หันตัวนี้แม่เด้อค่ะเด้อยายคำพามาขึ้นนี่ค่ะ ตัวใหญ่ได้อค่ะแม่ก็ได้เนาะใหญ่ใหญ่ได้นี่ ลานหลังเพิ่นกว้างค่ะ <laughs> ลานหลังเพิ่นกว้างมาก หินแม่นี่ นี่กว้างกว่าพ่อเด้ กว้างกว่ากว่าหลังพ่ออีกค่ะคุณผู้ชม เนาะ
เออนี่เนี่ยเนี่ยตรงนี้มันยิ่ง
ตอนนี้สั้นสั้นกว่าแม่ใช่ไหม เนาะนี่ตัวแม่ยังยาวไปดูได้ค่ะ อืมดูนะ โอ้หินสามวาน
เสมอ
สวยงามขนาดค่ะมาถึงนี้เนาะ เออเสียดายเฮาเฮามาพี่เลยเฮาบ่ไปยืนอยู่พุ่น <laughs>
ยูทูบเบอร์ระดับโลกนะครับ
โอ้ยสวยงามอีหลีค่ะคุณผู้ชมเนาะ อยู่ข้างล่างสวยงามอีหลีคุณนะคะ คักคักคักกระบ่มีอหย่างดอกค่ะเนาะมีแต่มาชมหินซื่อๆเด้ เออมาดูหินมาดูหินมาดูหินหินพ่อหินแม่หินลูกตอนนี้เราอยู่บนหินแม่ค่ะคุณผู้ชมคะ นี่ค่ะอุ้ยคัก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 หลายคักหลาย คักหลายค่ะ ตรงนั้นก็จะคงจะเป็นเพื่อนเพื่อนวานนะคะเนาะค่ะเนาะ
หนึ่งสอง
มีโดรนพร้อมด้วยค่ะคุณผู้ชมมีโดรนด้วย มีโดรนติดตามมัน คุณฝรั่งนี่แหละค่ะคุณฝรั่งเพิ่นมาเนาะเพิ่นก็จะมีโดรนมาด้วยนี่ ฝรั่งเพิ่นมาเที่ยว เนาะค่ะคุณผู้ชมคะ
แม่ประวานนะรถจิ๊บนะ
ทางขึ้นมาหาอันหินวานนี่ก็จะเป็นป่าแบบนี้ได้ค่ะแต่ก็บ่ได้ไกลค่ะบ่ได้อันยากยากขึ้นอันยากคือกันก็ไปอันถ้ำนาคาดอกค่ะคุณผู้ชมคะ บ่ได้ขึ้นลงยากคือไปถ้ำนาคาค่ะบ่ได้ปีนภูปีนหยังค่ะ รถเพิ่นก็มาส่งอยู่ลานข้างล่างหันกะ บ่เป็นลานข้างล่างเลยลานข้างบนนี่แหละค่ะ แล้วก็ย่างเข้ามาในนี้เลย มาชมหินวานนี่ ร้อยเมตรจากที่จอดรถนะคะ จากที่จอดรถย่างมา หาหิน นี่หันหนึ่งร้อยเมตรค่ะคุณผู้ชมคะ กลางคืนเพิ่นก็จะมีไฟเนาะนี่เป็นนั้นไฟโซลาร์เซลล์ แล้ววะนี่เนาะ ติดอยู่
ตอนมากยามฝนกัน
แต่ก็บ่แนะนำให้มากลางคืนหันละค่ะเนาะค่ะเนาะมันบ่ได้มีไฟอีพิสังอยู่ในอันหัน ยานอันตรายพ่ออยากมิ่งอยากวินพูนละค่ะ นี่ดิ <laughs> นี่เด็ค่ะคุณผู้ชมพี่ชายที่แสนดีของยายคำพาน้องสาวมาเที่ยวค่ะ
สวัสดีครับ
นี่แหละค่ะเพิ่นพามาเที่ยว เพิ่นมาเพิ่นมาแวะเอาน้องสาวพามาเที่ยวมาดูหินสามวาฬค่ะคุณผู้ชมคะ ขอขอบคุณเด้อค่ะเด้อที่เข้ามาชมช่องไทยนาโคกหนองจิกเนาะค่ะเนาะ ขอบพระคุณที่กดติดตามให้ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ เอารถมาพอดี ตรงนี้คือประตูภูสิงห์ค่ะคุณผู้ชมคะนี่ค่ะประตูภูสิงห์เนาะค่ะเนาะ คุณผู้ชม ยายคำแล้วก็มา พามาดูพามาดู
ถ้าถ้ามีต้นไม้นี่โอ้ย
แต่วิวน่ะจะเป็นหวาดเสียวค่ะแต่ก็ตรงที่ยืนค่ะก็บ่จะว่าบ่หวาดเสียวปานใดดอกค่ะ
เนี่ยถ่ายรูปนะ
เนาะ
เอาไม้ค้ำก่อน ให้อยู่ดีมีแฮง
นะคะ เกาะเสาไว้ให้ดีเด้อคุณผู้ชมเด้อเกาะไว้นะคะ อุ้ยเป็นชะง่อนลงไปเลยเด้นี่คุณผู้ชมเอ๋ย นะคะ เดี๋ยวจับโทรศัพท์ให้มันดีๆก่อนค่ะเดี๋ยวเพิ่นสิรุดมือลงหันกะ บ่เห็นเอียงกันพอดีค่ะ
กอดกงไม้ไว้ได้
เนาะ
มึนตีนเข้ามาเข้ามา
นะคะนะคะนะคะ สูงมากค่ะอุ้ย รับลมตรงนี้ดีดีค่ะผู้ใดก็คนขี้ดื้อก็คือสิไปอยู่ละมั้งค่ะเนาะตรงนั้นนะ
ไปเลย
อืมนั่นไปแน่นอนอยู่เลยละนี่นี่เขาไปได้นี่
ห้อยเพิ่นนี่ คือห้อยนี่นะคือ
นี่ห้อยเขาไปอยู่ค่ะคุณผู้ชม
คือเล็บตีนนะ
ไปนั่งสมาธิภาวนาตรงนั้นก็คงจะดีเนาะค่ะเนาะอืมพระเพิ่นก็คือสิไปนั่งสมาธิได้อยู่ค่ะ นี่ เนาะ นะคะสูงสูง อยากให้เบิ้งยายคำค่ะ <laughs> กอดเสาไว้ค่ะ <laughs> ไว้กอดต้นไม้ไว้ <laughs> เสียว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 ที่พาเบิ้งกันหินค่ะหิน พูดนะคะสูงโอ้โห สูงค่ะเนาะ
มา
ไป
เอาไปกันเถอะ
อันรถเขาเจ้าโลค่ะมานี่หันอันเขาให้เป็นเหมาเลยค่ะเนาะคนละร้อยค่ะเหมาขึ้นมาค่ะ แต่ไม่ได้เหมาอันแบบว่าจะไปคันไหนก็ได้นะคะเนาะเหมาคันขึ้นมาคันละห้าร้อยเราจะมากี่คนก็ได้ นี่ พูนะค่ะ เพิ่นกะค้ำค้ำเพิ่นนี่เพิ่นตัดไม้มาค้ำเนาะค่ะเนาะก็สิเป็นความเชื่อนั่นแหละค่ะค้ำมันภูค้ำเขาเนาะให้อยู่ดีมีแฮงค่ะนะคะไทเฮาบ่ได้ค้ำเฮาบ่มีไม้เนาะค่ะเนาะก็ขอเอาจิตเอาใจนี่แหละเนาะค่ะเนาะค้ำเขาค่ะ คุณผู้ชมค่ะค้ำภูค้ำผาเนาะขอให้เพิ่นอันปกปักรักษาคุ้มครองอยู่ดีมีแฮงเนาะค่ะเนาะนี่นะก็เป็นอันหินหินนาคาคือกันได้นี่ค่ะ คุณผู้ชมคะเนาะก็ขอให้ปกปักรักษาคุ้มครองให้เฮามาเที่ยวชมก็ได้ขออยู่ดีมีแห้งเนาะค่ะเนาะมาเที่ยวชมปู่ย่าตายายแถวนี้ก็ได้นะคะเนาะคุณผู้ชม ขึ้นมาชมตรงนี้จะเป็นสร้างร้อยบ่อค่ะ ตรงนี้ก็มีกุฏิได้ค่ะ มีกุฏิอันพระเนาะค่ะเนาะนี่นะแต่ว่าห้างไปแล้วล่ะค่ะ นี่มีห้องน้ำด้วย จุดชมวิวสร้างร้อยบ่อวสันเนาะขึ้นไปเบิ้งค่ะขึ้นกระเฮ็ดฮาวเฮ็ดอันนั้นขึ้นแหงขึ้นไปเบิ้งอยู่เด้เนาะแต่กะทางขึ้นกะถือว่าโอเคเนาะโอเคโอเคอือสีผ้าซองค่ะ สีผ้าซองลึกมาก อย่างลึกค่ะคุณผู้ชมเอ้ยพูดนะคะลึกมากลึกมาก ผู้ใดอย่าไปเฮ็ดอีหยังหล่นตุบตับลงตรงนี้เด้อค่ะ เด้อทิ่มเลยค่ะหล่นลงนี้เนาะโอ้ยังมีน้ำอยู่สร้างร้อยบ่ออืมมีอยู่บ่อหนึ่งบ่อที่มีน้ำนี่ อืมนี่ดีสันเป็นบ่อบ่ออยู่นี่ฮันเออนี่นี่นี่โอ้พูดนะคะอืมพูดเนาะมีน้ำอยู่ได้ตรงนู้นข้างล่างนู้นน้ำอย่างละคือสีเย็นพูดนะพูดนะโอ้มันสร้างร้อยบ่ออีหลีอันนี้ฮันอืมสวยงามสวยงาม สวยงามอีหลี
เอาเลย
แต่ตรงนี้ดีหน่อยเพิ่นเฮ็ดรั้วรั้วเหล็ก เพราะว่ามันมันหวาดเสียวซะเหลือเกิน ก็เลยมีรั้วเหล็กกั้นเอาไว้เนาะเออ ก็ยังดีหน่อยที่มีรั้วเล็กค่ะเนาะอืมปูนะคะหินสามวานก็คงจะอยู่ทางนู้นแหละ แต่บุฮูอยู่ตรงใด <laughs> เพราะว่าผ่านออกมาแล้วอืมนี่ ตรงนี้ก็คงเป็นจุดสุดท้ายที่จะที่จะมาเที่ยวในทริปนี้ค่ะ คุณผู้ชมเอ้ยสร้างร้อยบ่อประสันเนาะกะซีเป็นร้อยอีหลีหั่นแหละเนาะให้เฮาก็บ่ได้นับให้เบิ่งว่ามันร้อยกว่ากว่าพุละมั้งนี่
ไม่ได้บ่หนัง
ดูดิ บ่อลึกบ่อเล็กบ่อ ตื้น บ่อน้อยบ่อใหญ่พูนะคะเนาะคงจะร้อยอีหลีเลยแต่ยายคำหันอาจจะเดินตรงไปบนนั้นบ่ได้เด้อค่ะเด้อนี่เสียวแล้วเสียวแล้วผู้เฒ่าเนาะ พาลงหม่องนี้กันแล้วกัน ลงนี่แล้วเราก็ไปปีนขึ้นตรงนั้นนี่นะคะ เนาะพามาเที่ยวน้ำกันค่ะคุณผู้ชมคะ ไปกลับบัดนี้ฮัน กลับลงไปเลยค่ะเพราะว่ารถโลแล้วเนาะ รอเพิ่นกับบ่ได้เร่งได้รีบเฮาดอกค่ะเนาะมีน้ำอยู่ที่เดียวค่ะก็มีรากไม้ลงมากินน้ำอยู่ด้วย เนาะเอากลับค่ะคุณผู้ชมค่ะ